อัปเดต ข้าวเจ้าหอมสยาม นี่ครับ ฮวงนะครับ ความสูงนะครับ อัตราการแตกกอนะครับ นาดำ 1 ต้นนะครับ นี่ครับ เบิ่งการแตกกอครับ มานับเบิ่งนำกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะครับ 21 22 23 24 25 26 27 27 ต้นครับ นี่ครับ นาดำ 1 ต้นนะครับ แตกออก 27 ครับ ก็รวมๆแล้ว 25 ต้นขึ้นนะครับ บางต้นบางกอก็ 30 นะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้าวเจ้าหอมสยามหรือว่ามะลิเตี้ยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ มะลิ 105 นะครับ เข้าตลาดนะครับ เข้าที่รัฐบาลสนับสนุนนะครับ นี่ครับ เบิ่งฮวงครับ นี่ครับ ฮวงเพิ่นนะครับ อันนี้คือมะลิ 105 นะครับ นี่ครับ เบิ่งฮวงฝั่งหอมสยามครับ นี่ครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ ที่ต่างชัดเจนก็คือ นี่แหละครับ นอนแล้วนะครับ นอนแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มีแต่ข้าวครับ หอมสยามนะครับ เป็นข้าวเจ้าต้นเตี้ย ข้าวเจ้านาปีนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้คือข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ นี่ครับ หอมอรวีครับ เบิ่งฮวงครับ ก็จะแตกต่างกับหอมสยามชัดเจนคือกันนะครับ นี่ หอมสยามจะฮวงน้อยกว่า สั้นกว่านะครับ หอมอรวีจะสูงใหญ่ยาวกว่าหอมสยามนะครับ ฝั่งซ้ายคือหอมอรวี ฝั่งขวาคือหอมสยาม เป็นข้าวเจ้าต้นเตี้ยนาปีเหมือนกันนะครับ ที่มาของคำว่าข้าวเหมือนกัน แต่ข้าวมันไม่เหมือนกันนะครับ เทียบระหว่างอรวีกับ นี่อรวีนะครับ กับมะลิ 105 ครับ นี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ อันนี้มะลิ 105 นะครับ ฝั่งนี้คืออรวีนะครับ เบิ่งครับ นี่ครับ มีแต่ก้อนๆ เขานะครับ นี่หอมสยามครับ ก็เป็นก้อนอยู่คือกันครับ นี่ นี่ครับ โอเคนะครับ มะลิ 105 ครับ นอนแล้วครับ ชัดเจนนะครับ ข้าวเหมือนกัน แต่ข้าวมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเค แก้ว